สวัสดีจ้า เริ่มแล้วนะจ๊ะ ฝนตกปล่อยๆ แม่ใหญ่น้อยสิไปหาหมอนะคะ ไปตรวจ หาไวรัสแล้วก็เช็คคอมพิวเตอร์ตับนะคะ หมอนัด เก้าโมงครึ่งออกจากบ้านแปดโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าแม่น้อยต้องไปตรวจที่จังหวัดนะคะ กำลังเดินทางไประยะทางประมาณ ยี่สิบกว่าโลนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆ ไปช้าๆ เพราะว่าถนนตก เอ่อ ถนนมันลื่น ฝนมันตก และอีกอย่างหนึ่งระหว่างทางในการเดินทาง เขามีซ่อมแซมถนนเป็นบางส่วนนะคะ จ้ะ ชีวิตแม่ก็เข้าโหมดปกติแล้วนะคะ ก็ใช้ชีวิตดำเนินการต่อไป ส่วนชีวิตลูกก็ เริ่มเก็บ เปิดกระเป๋าเก็บของออก แล้วก็เริ่มเคลียร์ที่นงที่นอน แล้วก็เริ่มเข้าไปจัดการกับชีวิตตัวเอง เรื่องการเรียน เรื่องการสิสอบนะคะ ส่วนทางแม่นี่ก็ ยุ่งๆ ตั้งแต่ลูกไปแล้วก็ ยุ่งทางด้านเอกสารนู่นนี่นั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับของตัวเอง สำหรับมื้อนี้ก็จะใช้เวลาเกือบ ทั้งวันนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล ได้ทำการอดอาหารแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่หกทุ่มนะคะ งดข้าวงดน้ำแล้วเรียบร้อย เหลือแค่เข้าไปตรวจ ส่วนปังปอนก็ได้รับของฝากแล้วเป็นบางอย่าง ได้กินแล้วอาหารจากฝีมือแม่เป็นบางอย่าง เพราะว่าน้องเริ่มทยอยขนของออกจากกระเป๋านะคะ ในการใช้ชีวิตหรือข่าวๆเคลื่อนไหวของบีบีและปังปอนแม่น้อยจะอัปเดตให้ที่ช่องยายน้อยและลูกสายใยรัก คนไกลบ้านเนาะ ส่วนช่องแม่ใหญ่น้อยนะคะ แม่ใหญ่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆ เข้าโหมดปกติก็เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของแม่ใหญ่น้อย แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินข้าว เอาประสบการณ์หรือเรื่องราวที่ประสบพบเจอมาบอกเล่าเว้าสู่กันฟังกับพี่น้องเหมือนเดิมเช่นไป เอ่อ เหมือนเดิมเช่นที่เคยทำมาต่อ เอ่อ ต่อไปนะคะ เอ่อ ในการเริ่มต้นชีวิต ของแม่น้อยจากนี้ไปนะคะ ก็ใช้วิถีชีวิตเช่นเดิมค่ะ แต่จะเพิ่มเติมคือเริ่มเก็บและเริ่มสานฝันให้ปังปอนนะคะ เริ่มเก็บได้ เอ่อ แม่น้อยเริ่มเก็บแล้วนะคะ เริ่มเก็บจะเริ่มจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ เริ่มเก็บสะสมเพื่อที่จะสานฝันให้ปังปอน ได้เที่ยวนอกบ้านกับแม่ สักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีนะคะ ก็ ถ้า เอ่อ ถามว่าค่าใช้จ่ายในการพาลูกเที่ยวในหนึ่งอาทิตย์ หลายบ่ ก็น่าจะหลายพอสมควร เพราะว่า ด้วยระยะเวลาในการเดินทางของปังปอน แล้วก็ความอำนวยสะดวกของปังปอน มันจะเป็นเรื่องที่จะลำบากกระท่อนกระแท่นกันนิดนึง เพราะปังปอนย่างบ่ได้ และปังปอนต้องมีรถเข็น ดังนั้น การใช้จ่ายน่าจะหมดไปทาง เอ่อ พายานพาหนะ ที่พาไปซะมากกว่า ส่วนการกินก็บ่มากมายดอกแม่น้อยว่าคนเรามันกินได้แค่อิ่ม อิ่มในปากแล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนอาหารการกินปังปอนมักใน รสนิยมเหมือนแม่ มักอาหารอีสานนะคะ ดังนั้น เรื่องการกินบ่น่าจะมีปัญหา สำหรับการกินเนี่ยบ้านเฮานะคะ สองพัน ก็กินกันจนแบบว่าไปบ่เป็นแล้วค่ะ คานออกนะคะ แต่ละคาบ ดังนั้นแม่น้อยก็จะเก็บ หนึ่ง ค่าเดินทางของตัวเอง สอง ค่าที่พักนะคะ เพราะว่าแม่น้อยเหมือนอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ แม่น้อยบ่ได้มีบ้าน ไม่มีอะไรใดๆในประเทศไทย เมื่อจะเดินทางไปประเทศไทยจะต้องจ่ายทุกอย่าง แต่การใช้ชีวิตของแม่น้อยบ่ต้องห่วงหรอกค่ะ บ่ค่อยได้ บ่ แทบจะบ่นอนโรงแรมหรูนะคะ แม่น้อยจะนอนโรงแรมที่ปลอดภัยเท่านั้น ราคาก็พอฟังได้ ใช้วิถีชีวิตแบบคนทั่วไปเนาะค่ะ รู้ศักยภาพของตัวเอง รู้กินรู้อยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าตรงนั้นมันค่อนข้างจะหมิ่นเหม่บ่ปลอดภัย ถ้าโรงแรมที่มันราคาสูงกว่ามันปลอดภัย เราก็เลือกที่โรงแรมที่สูงกว่า เพราะว่าอิหยังใดๆในชีวิตประจำวันมันก็บ่แน่บ่แน่บ่นอนเนาะ แล้วก็สิมีค่าใช้จ่ายในการกินการใช้จ่ายต่างๆ แม่น้อยตั้งใจว่าไปรอบนี้คงจะบ่ไปนานนะคะ เพราะว่ายิ่งไปนานแม่น้อยก็ยิ่งหมดหลายนะคะ เที่ยวที่แล้วแม่น้อยไปก็หมดไปหลายแสนค่ะ ถ้าไปรอบหน้านี่เพื่อไปสานฝันให้ปังปอนโดยตรงแล้วคงจะบ่ได้ไปเที่ยวรอบประเทศนะคะ ก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดอุดรธานีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทะลงทะเลอีหยังก็ไปมาเบิดแล้วค่ะ มันเป็นอีหยังที่ไปก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะไปไม่รู้กี่สิบครั้งแล้ว ดังนั้นก็ขอใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะ จะทุ่มเทชีวิตให้กับครอบครัวที่เหลืออยู่ ความรักความผูกพันที่ยังเหลืออยู่เนาะ ก็จะใช้ชีวิตกับครอบครัว ก็จะน่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ศรีสะเกษครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่อุดรอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็บินกลับนะคะ ไปเติมเต็มความสุข เหมือนกับเราปลูก อ่า เหมือนกับเราปลูกต้นไม้อะค่ะ เราก็ให้ปุ๋ยมันบ้าง เพราะว่าแม่น้อยเปรียบเสมือนปังปอนก็เป็นต้นไม้ที่แม่น้อยต้องทำนุบำรุงรักษาเช่นกัน เพราะว่าสำหรับบีบีนี่แม่น้อยให้ปุ๋ยพิเศษแน่ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เราจะต้องอาศัยมัน ให้ปังปอนได้อาศัยความร่มเย็นจากต้นของบีบีนะคะ ดังนั้นคนที่มีศักยภาพกว่าเราก็ให้ปุ๋ยหลายกว่า แต่เราก็บ่ลืมที่จะให้ปุ๋ยต้นที่กำลังรอความเจริญเติบโตเช่นกัน เหมือนกับความรักความผูกพันของแม่และลูกนะจ๊ะ มันด้วย ด้วย เอ่อ ด้วยหลายๆอย่างที่แม่น้อยบ่สามารถจะนำออกมาบอกเราได้ได้นึกเรื่องนะคะ เพราะทุกเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวและบางเรื่องมันเป็นเรื่องหมิ่นเหม่ มันเป็นเรื่องสายสัมพันธ์หลายๆอย่าง แล้วก็หลายๆอย่างอะค่ะ มัน มันมีผลกระทบต่อหลายๆอย่างหลายๆคน ดังนั้นเซฟแล้วก็ถนอมให้มันดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่าแก้วที่แตกร้าวขึ้นลงไปโดยที่ ทุกคนก็โยนขี้ใส่กันนั่นแหละเนาะแต่ว่าเมื่อมันเมื่อผ่านระยะเวลามาแล้ว มันสามารถหยิบเศษแก้วนั้นขึ้นมาโดยที่บ่บาดมือแล้วก็สิพยายามบ่ให้มันบาดมืออีกก็สิพยายามถนอมไว้ให้ดีที่สุดนั่นน่ะค่ะ แล้วก็สิพยายามเติมใจให้ให้ปังปอนเท่าที่แม่คนหนึ่งเฮ็ดได้ มันมีเหตุและผลในตัวเองว่าทำไมไม่อย่างงู้นไม่อย่างงี้เนาะ หลายๆคนมองอาจจะมองเหมือนมันง่ายแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่กำลังทำนี่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ยากถ้าหากเราจะอยากอยากจะทำเฮาก็เฮ็ดในส่วนที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ซะอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ อ่าตอนนี้เริ่มต้นแล้วแต่ระยะเวลาในการจะได้ไปแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือไม่เมื่อไหร่ยังไงเฮาคอยติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้อยก็อยากให้ได้ไวที่สุด สงสารปังปอนนะคะเรื่องของเรื่องคือสงสารเห็นใจลูก อยากให้ลูกได้ออกมาสู่โลกภายนอกได้เที่ยวกับแม่บ้าง สิ่งนั้นมันเป็นจริงแน่นอนเพราะแม่น้อยตั้งใจแล้วนะคะ แต่มันจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับแม่น้อยเก็บเงินนำเพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะงานมันก็หายากค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่หาหางานทุกอาทิตย์นะคะแต่มันไม่มีงานให้เราเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเพราะว่าคนมันเข้ามาอยู่ในประเทศหลายแล้วเมืองแม่น้อยเป็นเมืองน้อยๆนะคะเป็นเมืองน้อยๆงานมันก็มีจำกัด แต่ว่าประชากรนี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะ แล้วงานที่มันเหมาะสมกับเรามันก็มีน้อย เราก็ต้องเข้าใจก็ต้องเรียนอยู่ในระบบการเรียนของกรมแรงงานที่สั่งเราไปเรียนเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเพื่อรองรับหากมันมีโอกาสเข้ามาหาเราเราก็จะได้คว้าไว้เนาะค่ะ ก็มีรายได้ทางเดียวคือทางด้านสวัสดิการ แต่แม่น้อยก็บอกแล้วว่าแม่น้อยกินแบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งเก็บค่ะ ได้น้อยได้หลายก็เก็บไปค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะก็สิได้ให้พี่น้องได้เห็นว่าความฝันของปังปอนลุล่วงแล้วอย่างนี้สิก็จะบอกคร่าวๆเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเนาะส่วนอีกรายได้หนึ่งที่แม่น้อยได้อันนี้พูดได้อย่างเต็มปากแล้วก็ไม่อายแล้วก็ไม่โกหกรายได้อีกทางหนึ่งที่ได้คือได้จาก YouTube ค่ะ นะคะแต่รายได้มันได้น้อยได้มากมันก็ขึ้นอยู่ว่าพี่น้องเขามาเบิงมาซอยกันไลค์ซอยกันแชร์นะคะจังสิได้นะคะ อันนี้ก็ แม่น้อยก็ให้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ความคาดหวังก็คือเก็บไว้ดู เป็นส่วนตัวแต่ก็นำมาเล่าหรือนำมาเปิดเผยในมุมมองหรือเคล็ดลับการใช้ชีวิตต่างๆเพื่อว่าพี่น้องบางคน อยากจะนำไปใช้หรือเพื่อพี่น้องบางคนที่ บ่ค่อยมีแรงใจขาดกำลังใจเมื่อมาเบิ่ง ในชีวิตของแม่ใหญ่น้อยอาจจะมีผลประโยชน์บ่น้อยก็หลายที่นำไปปรับใช้ในชีวิตและรูปแบบในชีวิตเนาะค่ะสิ่งดีๆก็นำไปใช้สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็ทิ้งไว้ที่คลิปนะคะเหมือนเดิมที่บอกดังนั้นยอดเงิน แม่น้อยบ่ได้ไป เอ่อ บีบรัดตัวเองสำหรับทางด้าน YouTube นะคะ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะยังผลิตผลงานออกไปเช่นเดิม เพราะว่าความตั้งใจของเรา เราเก็บไว้ว่ามื้อหนึ่งถ้ามันถึงจุดอิ่มโตแม่น้อยก็คงจะบ่ทำต่อจั่งซี้นะ ถ้ามันถึงแบบจุดอิ่มตัวจริงๆก็คือเพียงพอก็คือบ่เฮ็ดต่อ ดังนั้นยอดเงินแม่น้อยก็บ่ บ่ได้ไปตั้งความหวังไว้มากมาย ถ้าได้ก็คือได้ ถ้ามันได้หลายมันก็ได้เก็บไว้ มันก็ได้ไปหาลูกไว แต่ว่าอันนั้นก็บ่ บ่ บ่ คือบ่คาดหวังไว้สูง เพราะว่าสิ่งที่เรามีประจำคือเงินรายได้ประจำของเรามันก็เป็นเงินที่เราต้องกินต้องอยู่ แล้วเรารู้จักเก็บอยู่แล้วหั้นนะคะ ช้าช่างมัน ช้าแต่ไปเรื่อยๆ มันก็ถึงวันที่ถึงฝั่งที่แน่นอนเนาะ ดังนั้นสิ่งที่แม่น้อยกำลังเฮ็ดแม่น้อยคิดว่าหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองอยากจะเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ค่ะ คุณลองทำหรือยัง คุณได้ลอง เอ่อ กำหนดชีวิตของคุณหรือยัง ถ้ายังบ่ทันได้กำหนดหรือวางแผนอิหยังของชีวิตตัวเองไว้ ลองเริ่มเริ่มวางแผนอะไรที่ยุ่งๆค่อยๆเคลียร์ออกทีละอย่าง แล้วชีวิตจะบ่มีอิหยังยุ่งนะคะ อย่างแม่น้อยตอนนี้ก็ชีวิตมีอยู่แค่ตัวเองกับลูกเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นก็บ่มีอิหยังมากมาย สำหรับการเลี้ยงลูกของแม่ใหญ่น้อย ให้ความรัก เป็นความรักที่ได้จากใจ จากความรู้สึก ให้ความรักทางด้านสิ่งของบ้าง ให้เป็นอย่างๆไป ให้ในบางกรณีไป ให้ด้วยเหตุผลแต่ละเหตุผลไป ความรักของแม่น้อยบ่ได้ให้แบบทุ่มเทถวายหัวนะคะ ให้เมื่อถึงคราวที่จะต้องช่วยเหลือ ให้เมื่อถึงคราวที่จำเป็นจริงๆ บ่ได้ให้แบบตะพร่ำเพรื่อตะพึดตะพือ เพราะแม่น้อยบอกลูกไว้ว่าแม่มีความเห็นแก่ตัวบ้าง ไม่ได้ให้ แม่ไม่ได้ให้ความรักลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ความรักลูกหมายถึงถ้าคิดเป็นเงินทองนะคะ หรือของนอกกายนี่แม่บอกไปเลยว่าแม่บ่ได้ให้ลูกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะแม่ต้องเก็บไว้กินของตัวเองเช่นกัน ดังนั้นความรักตัวเองของแม่ยังมีอยู่ แม่บ่เฮ็ดเหมือนกับวิถีชีวิตของคนหลายๆคน พอแม่มาอยู่เมืองนอก แม่ต้องใช้วิถีชีวิตของแม่ แม่ต้องระแวดระวังความเป็นอยู่ของแม่เช่นกัน แม่ต้องรักษาพยาบาลตัวเองเช่นกัน แม่ต้องเตรียมพร้อมในความปลอดภัยและก็ความเป็นอยู่ของแม่ในมื้อหน้าเช่นกัน เมื่อแม่มีแม่จะทุ่มเทให้ลูกตูมตูมตูมโดยลืมนึกถึงตัวเอง นั่นบ่แม่นแม่ใหญ่น้อยนะคะ อันนี้แม่น้อยบอกแบบเต็มปากเต็มคำนะคะ แม่ยังมีความรักและความห่วงตัวเองเช่นกัน แต่ในขณะเดียวกันแม่ก็ยังมีความรักและความห่วงลูกเช่นกัน ให้แต่ไม่ได้ทุ่มเทถวายหัวนะคะ ให้อย่างมีเหตุและผลสมควรให้จังให้นะคะ เพราะเราอยู่เราไม่รู้วันชะตากรรมของเราถ้าหากว่าเฮาเกิดอีหยังขึ้นณตรงนี้มันอยู่ไกลบ้านเฮาบ่มีญาติพี่น้องยื่นมือเข้ามาซอยเฮานะคะ ถ้าเฮาบ่ save ตัวเองแม่น้อยสิสอนลูกว่าเช่นกันหนูอยู่เมืองไทยหนูจะรอรับอย่างเดียวไม่ได้หนูจะมารอรับสิ่งสิ่งที่ได้จากพ่อและแม่น่ะอย่างเดียวไม่ได้หนูต้องสร้างของมันหนูต้องสร้างกำแพงของตัวเองขึ้นมาหนูต้องสร้างรากฐานของตัวเองขึ้นมาเธออยากให้ชีวิตเธอมั่นคงเธอบ่อยากให้ชีวิตเธอลำบากกินอดๆอยากๆเธอต้องรู้จักเก็บเธอต้องรู้จักรู้จักตั้งความหวังแล้วว่าเธอจะเฮ็ดอีหยัง อย่าสุรุ่ยสุร่ายกับชีวิตอย่าคิดว่าเดี๋ยวมีมาอีกบ่มีคำว่ามีมาอีกจากพ่อและแม่ มันจะมีมาเมื่อมันจำเป็นใกล้จะตายจริงๆเท่านั้นถึงจะหยิบยื่น แม่น้อยบอกแล้วว่า โอกาสและเอ่อ โอกาส และเวลาเนี่ยมันหมดไปเรื่อยๆแม่น้อยสอนลูกแล้วว่ายืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ต่อให้พ่อแม่มีทรัพย์สมบัติเป็นสิบสิบล้านถ้าหากว่าตัวเองบ่สามารถ หาอีหยังใส่ปากใส่ท้องเจ้าของเลยวันๆรอแต่เป็นลูกนกรอแต่แม่คาบเหยื่อมาใส่ปากบ่มีทางใหญ่หรอกค่ะ เลี้ยงลูกแบบนั้นบ่ได้หรอกค่ะแม่น้อยยอมนะคะถ้าหากลูกสิต้องไปเก็บขยะแม่น้อยก็ปล่อยมันเก็บขยะเพราะว่านั่นเป็นวิถีชีวิตของมันเพราะมันจะต้อง บริการชีวิตตัวมันเองอะ เฮาบ่สามารถสิไปโอบอุ้มมันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเฮาก็บ่ได้อยู่เพื่อสิรอมันตายก่อนแล้วเฮาจั่งสิตายตามมันนะคะทุกคนจักสิตายยามใด มีวิถีชีวิตของตัวเองทั้งนั้นนะคะนี่คือ แนวคิดในการสอนลูกและก็เลี้ยงลูกของแม่น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนมันจะหนักสมองพี่น้องเกินไปหนึ่งความรักหนึ่งความห่วงใยจากใจของแม่มอบให้แด่แม่ๆและลูกๆทุกๆคนค่ะด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บๆ